เงินนี่ก็สำคัญนะถ้ามาแบบมามาโดยไม่ดีเนี่ยเราก็ใจตุ้มๆต่อมนะคนคนที่เก็บเอาไว้เนี่ยเอ๊ะวันไหนเรื่องมันจะแฉออกมาหรือเปล่าหรือจะยังไงเออ
อืม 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 ก็บอกว่าถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะใช้เงินให้ถูกต้อง เงินจะทำให้เกิดความทุกข์และความเศร้ามาก มันจริงอยู่ที่เงินไม่ได้เป็นทุกอย่างในชีวิตในตอนที่เราไม่มีแล้วจะหาที่ไหนก็ไม่ได้ เงินก็อาจจะกลายเป็นสิ่งสำคัญอย่างไม่น่าเชื่อสำคัญเสียจนชีวิตด้านอื่นๆต้องทนทุกข์ทรมานไปด้วยคนพวกนั้นจะป่วยอย่างหนักและทะเลาะเบาะแว้งกันรู้สึกหดหู่ไร้ค่าตอนนี้ไม่มีใครเลยที่จะสอนคนเหล่านี้ให้รู้จักวิธีทำให้เงินกลายเป็นพลังชีวิตด้านบวกขึ้นอันที่จริงแล้วมันน่าจะมีวิชาจัดการสอนการเงินในโรงเรียนเสียทีแม่นี่ฝรั่งมัน
เออนะอืม
อืม
อืมพอทัศนคติกับเงินมัน
อืม
นะไม่มองด้านบวกอย่างที่ว่า
ค่ะ
เพราะนั้นหลายคนที่พอไม่มีเงินก็จะหดหู่ซึม
อืม
เศร้าทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวอย่างเวลามีหนี้มีสินนี่ก็โอ้โหเฉาเลยอย่างผมเคยประสบมาเนี่ย
อืม ค่ะ
ชีวิตมัน
มันหดหู่
เหมือนตัวเองไร้ค่าเลยอ่ะแบบเอ้ยอะไรกันเนี่ยแล้วเราก็เริ่มโทษตัวเองอะไรไปสารพัดสารเพนะกว่าจะมาปรับเปลี่ยนมุมมองชีวิตได้มันยากลำบาก
อืม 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 ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่ไม่รู้จักอดเปรี้ยวไว้กินหวานใช้เงินแบบผิดๆเนี่ยนะโอ้อันตรายมาก
ค่ะทีนี้มีท่านผู้ฟังถามว่าหนังสือที่คุยกันเนี่ยชื่อว่าหนังสืออะไรนะคะก็คือหนังสือหมาน้อยสอนรวยนะคะก็เป็นหนังสือแปลจาก
อืม
อินฮันนาเมนมันนี่นะคะโดยโบโดเชฟเฟอร์ที่เป็นผู้เขียนแปลโดยคุณเจนจิราเสรีโยธินบทบรรณาธิการคุณสมชัยเบญจมิตรนะคะถือว่า
อืม ครับ
เป็นหนังสือที่ขายดีกว่าล้านเล่มในญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็จีนด้วยนะคะ
อืม
ก็ว่ากันว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะคะก็น่าจะเป็นของขวัญสำหรับคนที่รักและห่วงใยจาก บี Media
อืม ครับ
คุณฟังที่ถามมาก็ลองไปหาซื้อกันดูจริงแล้วเราแจก
ครับส่วนอีกสองเล่มก็คือ Don't Eat
อ่า The Marshmallow Yet
Marshmallow Yet กับ Don't Gobble
The Marshmallow Ever
เออ
วิธีคิดหนึ่งและสองก็จาก B Media เหมือนกันแต่ที่เราแจกในโครงการสมาร์ท
อ่ะ คือหมาน้อยสอนรวย
คือหมาน้อยสอนรวยซึ่ง
อ่าเดี๋ยววันศุกร์จะมาประกาศชื่อให้อีกทีนะฮะว่าใครที่ได้รับแล้วก็จะอาจจะคุยกันถึงสิ่งที่เขาเขียนมาเรื่องการกำหนดเป้าหมายชีวิตที่เป็น
วันศุกร์นะ อืม ค่ะ
เอส เอ็ม เอ อาร์ที
ค่ะ
เนี่ยนะ Smart อ่ะแต่นี้มาว่ากันเรื่องหนี้ดีหนี้เสียคุณเรืองฤทธิ์
ค่ะ
ครับ
อ่ะในเมื่อเราบอกว่าเงินนี่บางทีมันก็ทำให้เป็นทุกข์ได้แต่ถ้า
ครับ
ค่ะ
อยู่บนเอ่อทัศนคติเชิงบวกมันก็ไม่ถึงกับเลวร้ายมันก็ทำให้ชีวิตมีความสุขได้แต่หลายคนอาจจะถามบอกว่าเอ๊ะฉันมีหนี้อยู่ฉันจะแก้ปัญหายังไงก่อนอื่นผมว่าการจะไปแก้ปัญหาหนี้สินได้เนี่ยมันต้องมานิยามคำว่าหนี้ดีหนี้เสียให้ชัดเจนก่อนนะ
อืม อืม
ครับ
ฮะ
ครับก็เอาเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับก็คือว่าคำว่าหนี้ดีเนี่ยนะ
ครับ
ค่ะ
ครับคือหนี้ที่เรานำไปใช้ให้มันเอ่อเกิดดอกเกิดผลนะฮะคือหมายความว่าทำให้ทรัพย์สินเรามีมากขึ้น
อืม อืม
นะครับข้อข้อหมายทรัพย์สินเนี่ยเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะทำให้ทรัพย์สินเรามีมากขึ้นหรือทำให้เรามีรายได้มากขึ้น
อืม ฮะ
เอาแค่นี้ก่อนนี่คือหนี้ดีนะครับ
อืมอืม
ส่วนหนี้เสียเนี่ยนะครับไม่ใช่หนี้เสียโดยซ้ำหนี้ที่ที่ที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนี่ยมันเป็นหนี้ที่
อืม
ทำให้เรามีรายจ่ายมากขึ้น
อืม
นะฮะหรือทำให้เรามีทรัพย์สินซึ่งเรานึกว่ามันเป็นทรัพย์สินที่มันมีมูลค่ามากขึ้นแต่จริงๆไม่ใช่
อืม อืม
มันคือเป็นทรัพย์สินก็จริงแต่มูลค่ามันน้อยลงน้อยลงทุกวันนะครับ
อืม
อายกตัวอย่างให้ฟังนะครับอย่างเช่นว่า เราซื้อรถ
ครับ
นะครับ รถเนี่ยถือเป็นทรัพย์สินนะฮะคนส่วนใหญ่เราก็บอกว่าอันนี้เป็นทรัพย์สินที่
อืม
ที่เป็นทรัพย์สินน่ะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แสดงว่ามันเป็นหนี้ดีสินะครับทีนี้เราก็ต้องมานั่งดูก่อนว่าเออไอ้คำว่าหนี้อันนี้เนี่ยมัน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 ช่วยอะไรเราบ้างหรือเปล่านะครับ
อืม อืม
เช่นสำหรับบางคนเนี่ยก็คือบอกว่า ทำให้เกิดความสะดวกในการเดินทางไปทำงานนะครับเพราะถ้าเกิดไม่มีรถยนต์ก็คงลำบากนะครับอันนี้ก็จะต้องมาพิจารณาละว่าเราเข้าข้างตัวเราเองมากน้อยเกินไปหรือเปล่านะครับ
อืมอืม ฮะ อืม
บางทีเราสามารถที่จะเดิน
มันมีทางเลือกอื่นไหมอืม
เออเรามีเรามี ความสะดวกอยู่แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ในเส้นทาง โดยสารสาธารณะได้เนี่ยนะครับ
อืม
มันก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ
อืม
เพราะว่าโดยปกติแล้วรถยนต์เนี่ยทันทีที่เราซื้อมูลค่ามันจะลดลงลดลงลดลง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีค่าเพิ่มขึ้นแต่อย่างใด
อืมอืม
นะครับ
ครับ
เมื่อเมื่อตรงกันข้ามกับบ้านหรือที่อยู่อาศัยนะครับ ที่อยู่อาศัยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นในการที่เราไปกู้เงินนะฮะมาซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับ อันนี้ส่วนใหญ่เราจะถือว่าเป็นหนี้ที่เป็นหนี้ดี
อืม
นะครับแล้วก็หนี้ ของที่อยู่อาศัยส่วนนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอัตราดอกเบี้ยที่เราจ่ายเนี่ยมันจะไม่แพงนัก
อืมฮึ
นะครับ
อืม อืมปัจจุบันเนี่ยอัตราดอกเบี้ยบ้านนี่ก็อยู่แถวแถวห้าเปอร์เซ็นต์แถวแถวนั้นนะ
ครับในปีต้นๆ
ห้าจุดสองห้าหกเปอร์เซ็นต์อืม
นะครับ ครับก็มีของแจกของแถมหรือมีส่วนลดพอประมาณนะครับ
อืม ครับ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก่อนก็คือเราแยกก่อนว่าหนี้หนี้หนี้ที่เรียกว่าเราหนี้หนี้ดีกับหนี้ที่ไม่ค่อยจะดี
อืม
ไอ้หนี้ที่ไม่ค่อยจะดีก็คือส่วนใหญ่คือพวกบัตรเครดิต
อืม
นะครับหรือหนี้ที่รูดรูดเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อ quick cash อะไรเงี้ยนะฮะเอาไปเพื่อเอาไปจับจ่ายใช้สอยนะครับ
อืม อืมอืม
ซึ่งหลายๆคนก็จะบอกว่าถ้าเกิดไม่เอาไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยก็บางทีก็มีความเดือดร้อนสินะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องมาขึ้นอยู่กับว่าไอ้คำว่าจับจ่ายใช้สอยของเราเนี่ยบริหารได้ยังไงได้บ้าง
อืม
นะครับ
ทีนี้การจับจ่ายใช้สอยของเรามันเป็นไปเพื่อสิ่งจำเป็นจริงๆไหมหรือไป
ครับ ใช
อืม
เป็นลักษณะของเอ่อตอบสนองความต้องการแบบฉับพลันทันที
่
อืม
นะอืม
ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะมาดูเรื่องของของการ การปรับหนี้เนี่ยนะหรือแก้ไขหนี้เนี่ย
ครับ
ขั้นตอนแรกต้องไปดูเรื่องของการใช้จ่ายของเราก่อน
อืม
นะครับ
อืมก็ต้องไปดูอย่างที่ว่าที่เราเคยแนะนำว่าให้จดแล้วรวยเนี่ยแหละทำบัญชีรับจ่ายรายเดือนให้ได้ก่อน ให้รู้ว่าไอ้กระแสเงินสดของเราเดือนเดือนหนึ่งนี่มันหมดไปกับอะไร
ครับ
อืม
หรือเรามีรายรับ
ใช่
น้อยนิดแต่เราดันจ่ายเยอะแยะ
อืม
เราจะต้องหาทางแก้ไขยังไงใช่ไหมฮะ
คือจะลดรายจ่ายหรือไปเพิ่มรายรับ
ครับ
อืมคือบางทีมันก็ต้องทำหลายๆทางนะฮะอืม
อันนั้นก็เป็นอีกทางหนึ่ง อ่าใช่ค่ะเอส เอ็ม เอส สี่แปดเจ็ดสี่หนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
นะคะเผื่อว่าคุณฟังอยากจะเพิ่มเติมข้อมูลความคิดเห็นนะคะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์
ครับ
ศูนย์สองหกสี่หนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ
คืออย่างผมขยายเพิ่มอย่างกรณีรถเนี่ยนะก็อย่างที่ที่ว่าแหละมันทันทีที่เราล้อมันหมุนออกมาจากอู่เนี่ยมันหรือโชว์รูมเนี่ยราคามันตกไปทันทีเนี่ย
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะมีคล้ายๆเป็นทรัพย์สินที่เพิ่มค่าเนี่ยมันแทบไม่มี
ครับ
อืม
นะฮะหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวก็ฉันซื้อเบนซ์ล่ะ
ครับ
มันเพิ่มค่าฉันนะมันเพิ่มค่าตัวฉัน
อ๋อทำให้ดูแพงแต่ดู
ราคารถมันอาจจะ
ดูรวยว่างั้นอืม
ราคารถมันอาจจะลดจริงแต่มันทำให้ฉันดูดีอ่ะเออ
อืม อืม
อ่าอย่างนี้
นะครับ
แต่แต่เห็นคนซื้อเบนซ์มือสองก็เยอะแยะไปนะ
อืม
อืม
นะฮะซึ่งจริงแล้วมันผมก็ไม่เคยเห็นรถที่ขายแล้วได้ราคาเอ่อมากกว่าราคาตอนซื้อมานะยกเว้นเป็นพวกรถแอนติกอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ซึ่งอันนั้นเราก็มันก็คงต้องเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแหละที่เขาจะใช้รถแบบนั้นนะนะ
ครับ
ค่ะ
มันก็
ซึ่งส่วนส่วนใหญ่พวกนั้นเขาไม่ได้ใช้อะครับเขาจด
อืม
จอดไว้โชว์
อืม
อืม
นะฮะ
นะครับ
อืม
ก็เอาไปงานแบบหรูหราฟู่ฟ้าบ้างในบางครั้งซึ่งคนส่วนใหญ่คงไม่ได้มี
อืม
การทำอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเลือกทรัพย์สินมาเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยเราคงจะต้องดูนิดนึงนะครับ
อืม
คนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่นะฮะก็คงจะต้องมี การ บอกลูกๆไว้ด้วยนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยอยากจะได้ทรัพย์สินมันมีทางเลือกหลายอย่างนะครับเช่นอย่างเรื่องของรถยนต์อย่างเงี้ยนะครับ
อืม ฮะ
ทำไมทำไมสอบเข้ามหาวิทยาลัยแล้วถึงต้องได้รถมือหนึ่ง
อืม
นะครับจริงๆไม่มีความจำเป็นใช่ไหมครับ
ฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรถคันแรกคันแรกเนี่ยนะฮะ ค่านิยมของเราเนี่ยโหทำไมต้องเป็นรถมือหนึ่งในขณะที่ว่าในต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาก็
อืม เขาเริ่มต้นด้วยรถมือสองหมดนะ
เรามาต้องเริ่มต้นด้วยรถมือสอง
อืมอืม
แต่ที่ฉันสังเกตอย่างนี้คุณเรืองวิทย์ที่เป็นรถมือหนึ่งเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่ยังเป็นเด็กขับอาจจะขับไม่ชินไม่คล่องก็กลัวว่าถ้ารถมือสองเดี๋ยวจะมีปัญหาง่ายถ้าเกิดไปตายกลางถนนแล้วจะทำยังไงนะ
นะครับ
โอ้นะ
คือเชื่อว่า
คิดเข้าข้างคิดเข้าข้าง
เชื่อ เอาจริงๆดิฉันเชื่อว่าหลายคนคิดอย่างนี้อืม
อืม อืม
ครับ ครับก็เอ่อถ้างั้นคงสงสัยต้องไปมีอาชีพเป็นเป็นเขาเรียกนะคนเป็นช่างดูรถให้นะฮะ
อืม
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 เอ่อแล้วก็ เอ่อสมัยนี้เนี่ยรถรถเขาจะมีที่เรียกว่าการตรวจสอบนะฮะ
อืม
ค่ะ
เครื่องยนต์หรืออะไรที่มีอะไรเยอะแยะนะครับเพราะมันเป็นไปตามกฎหมายด้วยเหมือนกัน
อืม
อืมคือตอนนี้มันบางครั้งก็มีค่านิยมบางอย่างอะเช่นบอกว่ารถใหม่เนี่ยมันมีระยะเวลาวิ่งคือเนื่องจากสมัยนี้มันระบบ
นะครับ
digitalize เป็น
ค่ะ
อะไรหมดแล้วใช่ไหมเพราะนั้นไอระยะเวลาการเข้าอู่
อ่า
maintenance อะไรเนี่ยพอพ้นพอพ้นระยะเวลา warranty เขาสักสองปีสามปีเนี่ย
อืม
มันอย่างคุณว่าเนี่ยค่าซ่อมมันเยอะ
อืม
หลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมันทีมไม่คุ้มนะไปใช้
อืม
อืม
รถมือสองเนี่ยมันค่าส่งค่าซ่อมเยอะแยะ ประกันก็แพงอ่าอันนี้มันก็มีข้อโต้แย้งทำนองนี้เหมือนกันใช่ไหม
อืม
ก็ก็บางทีก็มันเป็นค่านิยมนะครับแล้วก็บางทีก็เรื่องของของประกันเนี่ยมันมันแล้วแต่ครับเพราะว่า
อืม อืม
หลายๆกรณีเนี่ยประกันมันจะน้อยลงไปตามอายุของรถนั่นแหละเพราะว่าทุนประกันมันต้องลดลง
อืม อืม
นะครับ ก็
ครับ
อันนี้คือเรื่องของของรถยนต์เรื่องของยานพาหนะนะฮะแต่สิ่ง
อืม ส่วน อืมฮะเชิญฮะ
แต่แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของการบริหารค่าใช้จ่าย
อืมอืม
นะครับ จากตัวอย่างที่เราเล่าเล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะฮะอย่างที่คุณรัชพลว่ามาเนี่ยเราเรามี การสอนให้กับเด็กเนี่ยได้หารายได้นะฮะ
อืมอืม
ตั้งแต่ในระดับมัธยมขึ้นไปนะครับ
ฮะ
ทีนี้พอเราเริ่มทำงานปุ๊บเนี่ย นะฮะเรื่องของรายได้เรายังเข้ามาก็จริงเนี่ยแต่ว่าเรื่องของการบริหารหนี้เนี่ย
อืม
มันมันไม่เคยได้ถูกสั่งสอนมาไงเขาไม่เคยได้กู้
ฮะ
อืม
ถูกไหมครับ
เพราะแต่ก่อนก็สมัยก่อนว่าง่ายๆก็ขอเงินคุณพ่อคุณแม่ล่ะอืม
ค่ะ
ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับว่าทันทีที่เรามีงานทำปุ๊บเราเริ่มมีเงินเดือนปุ๊บนะครับ
อืม อืม
แน่นอนที่สุดธนาคารก็อยากจะขายบัตรเครดิตให้เรา
อืม
อืมโทร
อืม
นะครับ
มาแล้วล่ะอืม
นะฮะอันนี้เป็นอัตโนมัติเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่า กลุ่มเพื่อนฝูงนะที่จะคอย ให้ความรู้ความเข้าใจกันนะครับว่า
อืม
ความหมายของบัตรเครดิตเป็นยังไง
ครับ
นะครับวิธีใช้เป็นยังไง
อืม
ครับ
อืมก็เดี๋ยวนี้อย่างที่ว่านะอืมเอาอย่างเงี้ย โฟร์ เอส ออกมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผมไปนั่งนึกย้อนนะโอ้โหกว่าจะมี
โทรศัพท์ได้ใช่ไหม
โทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งกว่าจะมีรถสักคันหนึ่งนะโอ้โหเก็บเงิน
อืม
นะแต่เด็กสมัยนี้ทำงานไม่เท่าไหร่เลยเงินเดือนบางคนหมื่นห้า
ครับ
ค่ะ
ใช้ โฟร์ เอส อ่ะ
อืม
เพราะความรู้สึกคือไม่เป็นไรดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ผ่อน
เอาใช้ผ่อนเอา
หนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วก็มาเลยมาเลย โฟร์ เอส มาเลยมาอยู่ในมือเลย
อืม แล้วของพวกนี้มันมาเร็วด้วยเนาะแบบโฟเพิ่งจะผ่านไปเอา
อืม
โฟร์ เอส ใหม่แล้วเดี๋ยวดีไม่ดีเดี๋ยวห้ามาใหม่มันมี โฟร์ เอส มาแล้วนี่ใช่ไหมคะแล้วก็
อืม
คือถ้าจะต้องวิ่งตามขนาดนี้นี่เหนื่อยแทนนะ
อืม
อืม
ครับ
ซึ่ง
ก็ค่านิยมครับกลับมาถึงเรื่องของค่านิยมนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยถ้าถ้าเรามีอยู่แล้วก็มันก็คงไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดเรายังไม่ได้มีเนี่ยเราเราเริ่มช้ากว่าคนอื่นหน่อยคงไม่เป็นไรมั้ง
อืม อืม
นะครับ
อืม ก็เนี่ยฮะก็คือนิยามนี่ดีนี่เสียทีนี้เดี๋ยววันจันทร์วันอะไรนี้เดี๋ยวจะเอาเรื่องเกี่ยวกับเนี่ยปัญหาหนี้สิน มาเริ่มคือมันก็มีกรณีตัวอย่างซึ่งผมว่าเป็น classic case ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเคยหยิบมาเป็นกรณีตัวอย่างจากเออเนี่ยเราความจริงก็มี
เราไม่รู้ว่าท่านนี้เขาเขาพลิกตัวเอง
ท่านนี่เขาคงเขาคงน่าจะสามารถพลิกตัวเองได้ในระดับหนึ่ง
ไปถึงไหนแล้วนะคะเดี๋ยวเราอ่า
ก็เดี๋ยวจะเอามามาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ลองมาวิเคราะห์กันว่าเออถ้าเราเป็นเขาเราจะแก้ไขปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเผื่อว่าคุณฟังอยากจะคุยกับเราอาจจะมีหนี้อยู่แต่ไม่แน่ใจหนี้ตัวเองมันดีหรือเสียนะคะช่วงหน้ากลับมาคุยกันได้ที่ ศูนย์ สอง หก สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เอส เอ็ม เอส สี่ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย Bridges The Ultimate Lifestyle แผนกเสื้อผ้าสตรีเซ็นทรัล ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เราเชื่อมพลังและความหลากหลายของอาเซียนเพื่อคุณ เลือกสร้างโอกาสเพิ่มผลตอบแทน กับกองทุนเปิดบัวหลวงตราสารหนี้ โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด บริษัทหลักทรัพย์ซิโก้ ศูนย์รวมการลงทุนครบวงจร
ทุกท่านครับ ถ้าคุณคิดว่าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆก็ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน คุณคิดถูก แต่ถ้าคิดว่าซื้อ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆผลตอบแทนก็พอๆกัน คิดใหม่ครับ อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ ที่ไหนๆก็ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกัน แต่ผลตอบแทนต่างกัน เลือกให้ดี เลือกที่ใช่ เลือก อาร์ เอ็ม เอฟ แอล ที เอฟ ของบลจ.บัวหลวง โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด หรือธนาคารกรุงเทพ โทร หนึ่ง สาม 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 การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุน
ร้อยหนึ่งปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดย Bridges The Ultimate Lifestyle แผนกเสื้อผ้าสตรีเซ็นทรัล ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย เราเชื่อมพลังและความหลากหลายของอาเซียนเพื่อคุณ เลือกสร้างโอกาสเพิ่มผลตอบแทน กับกองทุนเปิดบัวหลวงตราสารหนี้ โทร ศูนย์ สอง หก เจ็ด สี่ หก สี่ แปด แปด กด แปด บริษัทหลักทรัพย์ซิโก้ ศูนย์รวมการลงทุนครบวงจร
มี เอส เอ็ม เอส มาถามนะ บอกว่าทำงานมาสี่ปีนะคะ มีเงินเก็บเย็นๆเลยนะคะ เดือนละ ห้าพัน สามารถจะเก็บเงินได้เดือนละ ห้าพัน เนี่ย บอกว่าอยากจะซื้อหุ้นไม่เอาปันผลนะคะ
อืม
คุณเห็นเป็นยังไงบ้าง
อ๋อขอชื่อหุ้นที่น่าสนใจสักสามตัวอันนี้เราไม่ค่อยแนะนำตัวหุ้นนะฮะ
แล้วคงไม่ได้บอกได้นะว่าเออเอาเอาเป็นว่าเห็นด้วยไหมกับแนวทางนี้
อืม
ก็ ต้องถามก่อนนะคือคือไม่ทราบ background เลยอะนะครับทำงานแต่คิดว่าน่าจะเป็นคนโสดนะครับเพราะทำงาน
ค่ะ ส่งเอสเอ็มเอสมาแค่นี้เอง ค่ะ
อืม
มาไม่ถึงห้าปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเกิดเป็นคนโสดอายุยัง